สบายดีพี่น้องปองปายหมดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจียมบ้านนาอีกเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้เจียมบ้านนาจะได้มานาคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาซอย น้องชายหั่นล่ะเนาะคือเก่าเนาะสามเกี้ยวเนาะ หน้าหน้าเจียมก็เกี้ยวแล้วเป็นทีพอยเนาะเดี๋ยวนี้ก็จะมาซอยน้องชายนะ ถงเนาะ ถงน้องชายแล้วก็ถงของเจียมเนาะถงที่เจียมเปวันน่ะ ถงที่เจียมเย็บวันนั้นเนาะ สองถงสามถงพ่อแม่พี่น้อง หอยมันลุงตุงนางไปน้ำกันเนาะ นี่เอาไปเบิ่งบรรยากาศเกี่ยวข้าวน้ำกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง ว่าจะเป็นแบบไรนั่นไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเนาะตอนเช้าๆพ่อแม่พี่น้อง น้องชายบ่แล้วก็คือตัวเองบ่แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องต้องซอยกันไปนะ พ่อแม่พี่น้องเนาะหลังจากที่เตรียมแก้วตอนเช้าเลี้ยวเนาะ เลี้ยวเฮานึงเนาะพ่อแม่พี่น้องมันน้อยคนเนาะ อันนี้เตรียมก็เลยพักผ่อนเนาะ เจ้าเลยกินข้าวอยู่เที่ยงเตรียมกินแล้ว ยังประมาณสี่ล็อกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่หันสองมานี่สองเนาะ นี่ ของงามแล้วก็น้อยคนเนาะเกี่ยวบ่ไปบ่มาพ่อแม่พี่น้อง มีคนมาเกี่ยวแต่เจ็ดคนเนาะตอนเช้าเนาะ หลังจากกินข้าวแล้วเจียมจะพาพี่พาน้องมาแม่นมักซ่านเนาะ นี่มักซ่านอยู่ อยู่ใกล้หน้าของเจียมเนาะนี่จะเป็นน้ำเนาะต้นมักซ่านพ่อแม่พี่น้อง มันจะเป็นใบแบบนี้เนาะ หลายคนเนาะอาจจะบ่ฮู้เนาะมักนี่เนาะ มันจะมีอยู่ฝากเหนือเนาะบ้านของเจียมเนาะ นี่มันจะเป็นหน่วยแบบนี้เนาะ เจียมจะแม่นมักซ่านไปกินส้มเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนเช้าเจียมเกี้ยวข้าวเจียมบ่ได้ท้ายให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำกันเนาะ เจียมจะมาท้าย การแม่นมาสานเนาะว่าจะเป็นมาร์กแบบไรนั่นคอยไปเบิ่งน้ำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเป็นหลายหลายพ่อแม่พี่น้องนี่มาสานของเรา แบบนั้นเนาะ เดี๋ยวเจียมจะเป็นแม่นเนาะ เดี๋ยวนี้เจียมก็ลงมาอยู่รวมเป็นทีมห้อยเนาะ ใส่น้ำใสๆเนาะ นี่ มักสานของเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องเจียมสิใส่ไม้นี่เนาะแม่นเอาเนาะ นี่มักสาน เป็นหลายหลายพ่อแม่พี่น้อง ต้นสูงขนาดเนาะบ่ว่าไม้ของเฮาจะฮอดหรือบ่เนาะเจียมก็สิขอตัวแม่นให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะหลังจากเจียมแม่นแล้วเจียมจะ ท้ายให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำกันเนาะ มักสานของเฮา สูงสูงพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวนี้เจียมก็อยู่ในน้ำเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้เจียมก็แม่น ได้ประมาณเจ็ดหน่วยเนาะ ลูกแบบนี้เนาะแซ่บอีหลีเนาะพ่อแม่พี่น้องเหลืองเหลืองแบบนี้เนาะ เขามันจะมีรสชาติสมหวานเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเวลาเขากินเนาะเขาจะ ฟักเอาอันในมันเนาะ เอาตัวที่อยู่หน้าพี่น้องกินเนาะตัวนอกในทิมเนาะ หลายหลายคนอาจจะไม่เคยกินเนาะมักสานเนาะ บ้านเจียมจะห้องมักสานเนาะ จะมีหน้าตาแบบนี้เนาะ มันจะเป็นกีบโคมกันอยู่แบบนี้เนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้เตรียมก็เริ่มเอาขาตั้งกล้องมาเนาะเตรียมจะได้เอาไปอยู่หน้าตะฟังอยู่ หากจนมาสั่นเลยเนาะเตรียมจะฝากให้พี่น้องในเบิ้งเนาะ มีดก็มีดเขียวเวียวเนาะพ่อแม่พี่น้อง จะล้างมีดเนี่ยก่อนเนาะ นี่เขาจะฝากแบบนี้นะพ่อแม่พี่น้อง หลายหลายคนอาจจะไม่เคยกินเนาะ ถ้าว่าพบเห็นอยู่บันได ให้ให้จำเอาไว้เนาะกินได้เนาะมักนี่เนาะที่เห็นวิธีแบบนี้เนาะเวลาเรา จะฝักเนาะจะฝักเอาแบบนี้นะ นี่ตอนนี้เขาจะไว้กินเนาะจะกินสุ่มเนาะ ฝักแบบนี้ ฝักอายุนางมันเนาะมันจะได้แซ่บหวานเนาะถ้าว่าเปลือกนอกมันจะขมเนาะพ่อแม่พี่น้อง จะฟาดจะขมจะไม่แซ่บเนาะ มันจะมีแกนแบบนี้เนาะ มีอย่าง อาจจะได้ฝืนเนาะ อาจจะความเนาะ จะจะฝืนให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ วิธีกินมักสานเนาะหลายคนอาจจะบ่ฮู้พ่อแม่พี่น้อง นี่ เขาต้องตัดลงนี่นะ เขาฝืนลงนี่ฝืนง่ายอยู่แต่ว่ากินยากพ่อแม่พี่น้องมันจะมีเส้นข้างแขวเนาะ จะฝืนลวงตัดเนาะ ฝืนแบบนี้นะ ในการฝืนฝืนแล้วเขาจะไปกับเจียวเนาะ เจียวปลาแดกก็ได้เจียวกะปิก็ได้พ่อแม่พี่น้องเจียวขิงก็ได้เนาะ นี่ ถ้าฝืนลงนี่เขาจะกินง่ายเนาะ จะตัดแบบนี้เนาะ มันจะตัดเส้นมันเนาะ ถ้าเขาพื้นลวง ลงเส้นมัน พื้นง่ายแต่ว่ากินยากเนาะมันมีเส้นข้างแขวเนาะ มันจะมีเส้นอยู่นะ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ เราจะมา กับเจียวน้ำกันนะพ่อแม่พี่น้องอ่ะมากินสมน้ำกันเลยได้นะ ก็พื้นเป็นพีแบบนี้ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้เตรียมก็เดี๋ยวเอามาสานของเรามาซุปพี่น้องกินนะ
เออพี่น้องพี่น้องท่านเนาะพี่น้องไม่มา
เราจะกิน น้ำกันนะ มาเด้อกินสมมาสานนะ กับน้องอา เจียวของเรา
เจ้าจะมีเมียโอ้ส่งก็
mất đi
เออ ผสมเอ็ดคือกันนะผสมเอ็ดคือผสมกันเนาะ
số tôi mới được cảng sẽ mất được.
มันจะมีรสชาติสมบานเนาะ
หมอหมออะไรหมอน่ะ เสื้อหมอเนี่ย
สมมาสานน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
หมอมนเสื้อหมอเนี่ย
กินแบบนี้เนาะ นั่นนะมุน
มันไม่มียังบาย
กินแล้ว
ตัวผมไม่มีเราพี่น้องน้องกัน
พี่น้องพี่น้องกันเถอะ
เอาเอาแต่พื้นแบบนี้เนาะจะได้กินง่ายเนาะ
ก็พี่น้องก็มีสมรู้ถึงมึง เอาพวกมึงเลยแหละ
ถ้าพื้นร่วง แบบนี้ พื้นง่ายพ่อแม่น้อง พื้นง่ายเนาะ โอ้ยตก พื้นง่ายแต่ว่า เขากินยากเนาะเจียมจะกินเหรอเบิ้ง ปักยังหยาบพ่อแม่พี่น้อง นะ ตอนนี้ฮะซอยลงตัง จะกินแบบนี้ นะ แตกต่างกันเนาะ เสียวละสูงจะกินแบบนี้เสียวละลุมจะกินแบบนี้เนาะ เขาว่า เสียวเสียวเป็นยังเขียวเจ้ายังคมแท้เขาว่าแบบนี้เนาะเสียวละสูงถาม เสียวละลุมแบบนี้โต พื้นบ่แม่นร่วงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ซื้อเอาไว้เนาะเป็น เอฟ ซี แล้วสูงเนาะต้องพื้นแบบนี้อย่างเดียวเนาะ
โอ้โหที่นี่
ให้เห็นนั่นนี่โม้อะไรกินเรา
แซ่บพ่อแม่พี่น้องหมดแล้วนะเจียวเนาะ
รีว่าตัวโกทำอีแต่มันมา
คุณแม่นั่นเลย
ส่วนปลาอยู่นี่
กินชมมันเลิกกินชม
ไม่ได้นะเจียวเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหน้าตากินสมมันนี่เนาะ สุดท้ายพี่น้องไปเพื่อเบิ่งเพียงเท่านี้เนาะ นี่พ่อแม่พี่น้องเนาะเขาก็เริ่ม เดี๋ยวมือแรงเนาะมือตอนแรงนี่ คนมาเพิ่มอีก สองคนเนาะพอดีเป็นเก้าคนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ที่แล้วอยู่บ่เนาะ เขาก็ล่มเนาะเขางามไกลเนาะ เขางามงามพ่อแม่พี่น้องเขา น้องทรายหมุนเนาะ นี่ บรรยากาศการเกี่ยวเขา
ใครเขาอ่ะ
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อากาศเกี่ยวข้าวมื้อนี้เนาะยังประมาณครึ่งล็อกพ่อแม่พี่น้องยังบ่แล้วเนาะซ้ำแท้ซ้ำว่าน้อยคนเนาะ เจ็ดแปดคนไหนก็เลยบ่แล้วเนาะแต่ก็ว่า แล้วหลายอยู่เนาะ แล้วสีหาเครื่องเนาะ หาที่หายังบ่แล้วยังซ้ำนี่ไปหาหัวนะ อื่นจังมาซ้ำต่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปการมา เกี่ยวเข่าสวยน้องทรายมื้อนี้เนาะเจียมก็สิขอเอาไว้เพียงซ้ำนี้พ่อแม่พี่น้องค่ำแล้วเนาะประมาณห้าโมงเนาะเดี๋ยวนี้เนาะเจียมก็จะได้กลับบ้านแล้วเนาะ ยังบ่แล้วยังน้อยหนึงเนาะ อื่นจะได้มาซ้ำต่อพ่อแม่พี่น้อง ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เจียม สร้างคลิปต่อๆไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง อีกอย่างหนึ่งเนาะจะเป็นกำลังใจให้เจียมเกี่ยวเข่าเอาเพื่องเนาะช่วงนี้เนาะ จะมีบรรยากาศอยู่ท้องไร่ท้องนาแล้วเนาะ มานาทุกมื้อเนาะร้านค้าก็ปิดไว้พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ขอขอบใจ บ๊ายบาย